หากใครคิดกำลังจะเติม Robux อยู่ เรามีร้านมาแนะนำ ร้านบับเบิ้ลช็อป ร้านรับเติม gamepass และขายไก่ตันที่มีบริการที่ดีที่สุด ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติม gamepass rate สิบสาม เติมไวไม่ต้องรอนานเป็นชั่วโมง มีขาย ไอ ดี Roblox ไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท มีเติม Robux โปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดร้อย Robux สั่งซื้อได้ทั้งทางเว็บหรือทักหาเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะทุกคนวันนี้พี่จะมาอ่าพาไปดูจุดบั๊กนะทุกคนหรือสอนทำบั๊กเข้าไปอ่าดูเผ่าอ่าดูที่ทำเผ่าตื่นนะทุกคนว่าตรงนั้นมันเป็นเผ่าอะไรนะครับทุกคนมาทุกคนก่อนที่จะไปดูอ่าจุดบั๊กนะทุกคนให้ทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่ขอมาสุ่มผลสักหนึ่งผลก่อนละกันนะทุกคนโอ้ยขอให้ได้ผลเสือดาวหนึ่งสองสามปึ๊บ ผลอะไรวะ diamond หรือเปล่าโอ้โห ผลโคตรเกลือครับทุกคนเกลือเกินมาทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go มาทุกคนให้ทุกคนขึ้นไปตรงอ่าข้างบนเกาะใหญ่นะเกาะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้แหละ ให้ทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัดภาพตอนนี้พี่ไปถึงแล้วกันนะครับทุกคน มาทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้มาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงจุดนี้นะตรงที่ทำเผ่า V.4 ตื่นนะทุกคน แล้วเราก็กดคุยไปเลยนะปึ๊บพอคุยมันก็จะวาร์ปมาตรงนี้ครับทุกคนนี่ก็จะเป็นห้องโถ อ่าเล็กๆถ้าไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคนนี่นะครับก็จะมีห้องยงห้องแยกอะไรหลายอย่างมาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาสอนกันเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนมาตรงห้องอ่าที่มีคันโยกตรงนี้นะทุกคนไอ้ตรงนี้นะ ห้องที่มีคันโยกอันนี้นะทุกคนให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับทุกคนนี่ครับทุกคนทุกคนจะเดินเดินตรงมาเรื่อยๆนะทุกคน นี่ครับทุกคนทุกคนจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมให้ทุกคนกด shift lock นะทุกคนเนี่ยกด shift lock แบบนี้นะทุกคน แล้วให้ทุกคนหันหน้าเข้ากำแพงนะทุกคนเนี่ย มันก็จะแบบอ่าโซไปอีกอ่า อีกอีกอ่าตรงข้ามนะทุกคนตรงหลังกำแพงนะปึ๊บ เราก็โซมาแบบนี้นะทุกคนเฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งขยับนะทุกคนถ้าอ่าถ้าทุกคนโซมาแบบนี้นะมาอยู่ตรงอ่าหน้าประตูตรงนี้นะทุกคนห้ามทุกคนขยับนะครับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนแบบขยายหน้าจอออกไปกว้างๆนะทุกคนกว้างๆนะสุดๆเลยเนี่ยพอขยายมันเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคนจะเห็นไอ้ฝั่งตรงนี้ทุกคนเห็นไหมไอ้ตรงน้ำเนี่ยให้ทุกคนอ่าเอาเมาส์หรือใครเล่นในมือถือก็กดนิ้วจิ้มไปตรงนี้แล้วก็กดโซเลยนะทุกคนปึ๊บนี่ครับทุกคน มันก็สภาระวาบเข้ามานะทุกคนตรงนี้นะ ว้าวดูดิทุกคน โอ้โห เกินอันนี้น่าจะเป็น เผ่าอ่าเขาเรียกเผ่าแล้วเผ่าอ่า Fishman นะทุกคนอันนี้น่าจะใช่นะทุกคนดิสัญลักษณ์อ่าตรงรูปปลาเนี่ยน่าจะ Fishman นะทุกคนเนี่ยคือทุกคนมาตรงนี้คือมันทำอะไรไม่ได้นะทุกคนแค่ทุกคนมาเฉยๆแหละ <laughs> เออคือแบบถ้าสมมุตินะเรากระโดดเราก็สวาปไปตรงนั้นเลยครับทุกคน แต่ไม่รู้นะอันนี้คืออะไรอ่ะ โหไม่กล้าว่ะกลัวแบบมันวาร์ปไปอ่ะทุกคน อันนี้น่าจะไม่ได้ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนเนี่ย คืออันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนเนี่ย เราสามารถเดินบนน้ำแบบตรงนี้ได้นะทุกคน ไม่แนะนำให้เดินบนพื้นนะ เดินบนพื้นนี่มันแบบเผื่อมันแบบมันวาร์ปกลับนะทุกคนเนี่ย เดินบนพื้นแบบเนี้ย แต่ว่าเราสามารถเดินบนน้ำได้นะทุกคนเนี่ย โอ้โหดูดิ โอ้ยมันไม่มีอะไรแล้วหรอ ถ้าพี่กระโดดนี่พี่จะอ่าวาร์ปกลับไปนะ เดี๋ยวลองกระโดดดูนะ ปูมเห็นไหมทุกคนมันก็สวาร์ปกลับ โอ้โห เห็นไหมมันก็สวาร์ปกลับนะทุกคนดูดิ คือมันแก้ไขปริศนาไม่ได้ฝรั่งอ่ะทุกคนฝรั่งมันทำได้นะทุกคนบางคนอ่ะ คือมันกักอ่ะทุกคนคือแบบมันเก็บไว้อ่ะ บางคนที่แบบอ่าใช้ hack ใช้อะไรแล้วแบบรู้ว่าวิธีเปิดประตูทำยังไงทำไงแต่ฝรั่งมันไม่บอกนะครับทุกคน คือมันกักกักหาพ่อมึงบอกเอ้ยพูดหยอกนะทุกคนหยอกหยอกนะทุกคนเฮ้ยอย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียส เอาละนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนอ่าไม่ชอบยังไงพี่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนคือสอนจุดบั๊กเผื่อแบบอ่าใครอยากเข้ามาดูนะทุกคนว่าข้างในมันเป็นยังไงนะทุกคนเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับทุกคนย้ำนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับเอานะครับทุกคนชอบคลิปนี้คนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย